วุฒิชัย อภิการพร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิชัย บุญเอื้อ วันนี้จะมาสาธิตการตอนกิ่ง ซึ่งมีวิธีการทำจะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์การทำมีอะไรบ้าง 1 มีด 2 พุ่มมะพร้าวแช่น้ำอิ่มตัว 2 3 ฮอร์โมนเร่งราก 4 พู่กัน 5 เชือกฟาง เมื่อมีอุปกรณ์ครบแล้วเราไปเลือกกิ่งที่จะตอนกันว่าเป็นอย่างไรเลยครับ กิ่งที่จะตอนนั้นต้องเป็นกิ่งที่ไม่แก่เกินไปหรืออ่อนเกินไป สังเกตได้จากสีของกิ่ง ถ้าเป็นกิ่งแก่ สีของเปลือกจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ถ้าเป็นกิ่งอ่อนเกินไป สีจะเป็นสีเขียวอ่อน กิ่งที่พอดีจะออกไปสีนวลๆ ไม่เป็นสีเขียวอ่อนเกินได้แล้วต้องดูด้วยว่าลักษณะของกิ่งเป็นอย่างไร กิ่งที่เหมาะแก่การตอนต้องเป็นกิ่งกระโดงหรือกิ่งตั้งตรง เพราะมีเวลาราก จากนั้นใช้มีดกรีด จากนั้นลอกเปลือกออก จากนั้นใช้สันมีดขูดท่อลำเลียงอาหาร ให้ขูดจากรอยแผลลงบนลงมาแผลล่างให้รอบกิ่ง จากนั้นใช้พู่กันจุ่มฮอร์โมนเร่งรากแล้วมาทารอบขั้วด้านบน เสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นปาดถุง จากนั้นนำถุงไปหุ้มรอบรอยแผลที่คั่น แล้วม้วน จากนั้นมัดเชือกฟางให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จแล้ว
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
ขอบคุณครับ